สวัสดีค่ะยายทิพย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ยายทิพย์ เอาอาหารมาให้ลูกแมวจ้า ไม่ใช่แมวยายทิพย์นะคะยายทิพย์เห็นเขามาคลอดลูกอยู่นี่ตั้งนานแล้วยายทิพย์เอาอาหารมาให้เขามาคลอดลูกอยู่ในสวนอยู่ในท่อน้ำ เขาโตหมดแล้วจ้าทุกคนดู นี่จ้ะ ตัวเล็กๆยายทิพย์เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ้งแล้วล่ะจ้ะเคยถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ลูกแมวตัวเล็กๆแต่ก่อนนะจ๊ะ เขาโตแล้วนู่น เอาอาหารให้เขาจ้า ทำบุญจ้าทุกคน ทำบุญกับแมว ยายทิพย์ไม่เลือกนะคะว่าเขาเป็นสัตว์อะไร เราไม่ได้รังเกียจไม่ได้อะไรเขา ยายทิพย์ก็แบ่งให้เขากินไปจ้ะทุกคน เขาหากินไม่ได้ มาคลอดลูกอยู่ท่อน้ำอยู่ในสวนนี่แหละ ยายทิพย์สงสารยายทิพย์ก็เลยเอาอาหารให้กินจ้ะ เป็นแมวอยู่ในสวนนี่นะคะ ดูสิ เอาอาหารมาให้เขาค่ะทุกคนกินใหญ่เลย อาหารเม็ดจ้ะ แมวอยู่ในสวนไม่มีเจ้าของจ้า หลายตัวทุกคนดู ยายทิพย์สงสารยายทิพย์แล้วให้กินจ้ะ ขอบคุณด้วยจ้า เดี๋ยวยายทิพย์จะเอาอาหารให้แมวก่อน เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว สวัสดีจ้า